กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ The Emporium The EmQuartier ศูนย์รวมแฟชั่นและไลฟ์สไตล์ระดับโลก Live Healthy จุดเริ่มต้นของสุขภาพที่ดี ฝักบัวอโรมาผ่อนคลาย สดชื่น ฟื้นฟู บำรุงผิว ด็อกเตอร์ Singh Professional Skincare เคล็ดลับความงามของสาวไต้หวัน Slim Concept Perfect Lock Perfect Shape สถาบันสุขภาพดี Marisa Clinic Miracle Face Miracle Life หน้าเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยน หน่วยลับเฉพาะกิจ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะวันนี้แหนนะจ๊ะจะพามาหน่วยรับเฉพาะกิจค่ะที่บ้านของน้องแม็กซ์โฮเดมนะคะซึ่งใครๆก็รู้ค่ะว่าน้องแม็กซ์โฮเดมก็คือว่าน้องแม็กซ์ทำยังไงที่ทำให้กางเกงยีนโฮเดมนะคะอยู่ยงคงกระพันนะคะนอกจากว่ามีชื่อเสียงในด้านของกางเกงยีนนะคะเราไปดูว่าในชีวิตครอบครัวนะคะและของสะสมของน้องแม็กซ์นะคะเดี๋ยวเราเข้าไปพูดคุยกันข้างในเลยค่ะ เนี่ยนะจ๊ะได้มาอยู่นี่นั่งอยู่กับน้องแม็กโฮเดมนะคะทุกคนก็จะชื่นชม
อ๋อครับ
คือกางเกงแถบสามเส้น
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะแล้วก็เสื้อสามเส้น
ครับ ครับ
ถ้าเกิดมาสามเส้นไม่ไม่ใช่ของเราใช่ไหม
<chuckles> ไม่ใช่ครับ
แล้วถ้าตัวหนึ่งมีจะมีไหมว่าสามเส้นมีหลายจุดมีไหม
ไม่มีครับ มีอันแบบเดียวเลยครับ มันเป็น Signature ของนินจา
จุดเดียว
มันมาจากนินจา Naruto ครับ
เป็นยังไงคะอ่ะเล่าสิ
มันจะ ก็คือในตัวการ์ตูน ความจริงมันเป็นผ้าพันแผล
เดี๋ยวพี่นะ
อันนี้มันเป็นผ้าพันแผล แล้วก็มีผ้าพันแบบเก็บของ เก็บของลับนินจา พวกกระดาวกระจาย อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นผ้าพัน ผมก็เลย เฮ้ย เท่ดีว่ะ ก็เลยลองเอามา อะแดปต์ กับตัวกางเกงของเรา ผมชอบการ์ตูน ชอบของเล่น ชอบอะไรอย่างงี้ แล้ว เหมือนเด็กผู้ชายปกติทั่วไปใช่ครับ
แต่ว่าเป็นอะไรที่ว่าประโยชน์ดีนะจากที่เราชื่นชอบเนี่ยเอามาทำเป็นอาชีพได้เมื่อประมาณ
ครับ
สามสี่ ปีที่แล้วก็เป็นอะไรที่อัศจรรย์เกิดขึ้นในวงการตลาดคนประมาณสี่และห้าร้อยคนที่มารอคิวจับคิวซื้อกางเกงซึ่งกางเกงจะมีอยู่ประมาณประมาณกี่ตัว
ครับ ตอนนั้นประมาณอยู่ที่ บางรุ่นอยู่ที่ แปดสิบแปด ตัว บางรุ่นอยู่ที่ ร้อยแปดแปด บางรุ่นอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบแปด อะไรอย่างเงี้ย
แต่นี่น้องแม็กครองตลาดได้จริงๆเนี่ยพี่แหน่ว่าตอนนี้นับแล้วประมาณ สามสี่ ปี
ครับ
แล้วเดือนหนึ่งออกกี่ครั้ง
ก็แล้ว แล้วแต่ ท แล้วแต่ทางแบบทางโรงงานเสร็จ หรือว่าแล้วแต่ว่า อ่า แล้วแต่ว่าเราอยากใส่อะไรตอนไหน
ตามใจฉันอีกอืมถ้าอยากจะแต่งอะไรตามใจนั้นใช่ไหมคะ
ตามใจ ครับ <chuckles> ครับ
แม็กเป็นคนทำให้การตลาดน่ะ
ครับ
ต้องฉีกตำราแล้วเผาทิ้งอะเพราะว่า
<chuckles> ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ
พี่ถามแม็กตลอดเวลาเลยว่าแม็กแม็กมีการตลาดอย่างไร
ครับ ครับ
แม็กมักมักตอบพี่ว่าไม่ทราบ
ไม่ทราบครับ ก็ตอนนี้ทุกวันนี้ก็ไม่ทราบ
จริงไหม ทุกวันนี้ก็ไม่ทราบ
ได้ครับ ก็ตั้งแต่วันแรกที่เราทำธุรกิจจนมาถึงวันเนี้ย
อ่า ค่ะ
คือเราก็จะมีคอนเซปต์ของเรา เราก็ เราจะทำอยู่เท่าเนี้ย เออขายได้หรือขายไม่ได้หรือขายหมดไม่หมดเราก็จะทำอยู่แค่เนี้ยใช่เพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบแต่งตัวเหมือนกันก็คือพอแต่งๆไปแล้วเราก็เบื่อแล้วเราก็อยากได้รุ่นใหม่อีกอย่างหนึ่งคือชอบเก็บของสะสมที่มันแบบราคาขึ้นเราก็พยายามทำให้ของของเราอะสินค้าของเราอะคือเราออกไปแล้วอะแล้วลูกค้าแบบภูมิใจที่ได้มันมาแล้วก็เก็บไว้แล้วแบบราคามันไม่สูญหายอะเหมือนที่ผมแบบซื้อของที่มันแบบเช่นพวก Bearbrick พวกนาฬิกาอะไรอย่างเงี้ยเราซื้อมาแล้วราคามันขึ้นเราก็จะ อ่าภูมิใจหรือว่ารักของชิ้นนั้นใช่ครับ
แต่มันไม่มีมันบอกตรงว่ามันไม่มีใครขายสิ
อาใช่
เพราะว่ายังมีลูกค้าอยู่คนหนึ่งนะคะ
ครับ
ทั้งตัวนี่นะคะ
ครับ
เขาใส่แต่กางเกงชุดของคุณทั้งหมดเลย
โอเคครับครับ
แล้วมีอย่างหนึ่งคือว่าเขาขอแฟนเขาเลยว่าวันแต่งงานเนี่ย
ครับ
เขาขอใส่ชุดของน้องแม็กซ์ซึ่งมันไม่มีใครใครแต่งตัวอย่างนี้อยู่แล้วต้องเป็นสูททักซิโดจากเมืองนงเมืองนอกใช่ไหมคะไม่
ครับ อาครับ ครับ
ใจรักเดียวใจเดียวงั้นพี่ก็ฝากไว้เลยนะว่ายังไงน้องแม็กซ์ต้องต้องตัดชุดสูทให้เขาด้วยนะอ่า
ครับ ได้ครับเดี๋ยวจัดการให้ครับ ได้ครับ
นะคะ
ตอนทำธุรกิจนี้ทำแค่แบบเราไม่เราพอมีกินเราไม่อดตายเราไม่ต้องไปขอที่บ้านใช้เราแค่แบบอยู่ได้ด้วยตัวเองก็พอแล้วนะครับ
อย่างที่เทปที่แล้วนะคะถ้าใครจะย้อนกลับไปดูก็ขอให้ย้อนกลับไปดูเทปที่แล้วว่าน้องแม็กเขาจะเริ่มมาจากร้านเสื้อผ้าเล็กๆนะคะตึกนี้ใช่ไหมคะเห็นบอกว่าที่มีใครมามาพี่น้องใช่ไหม
อือครับ ครับ ใช่สี่ ห้องสี่คูณสี่
ใช่นะคะ
ตารางเมตรพอเรามีลูกค้ากลุ่มใหม่ที่แบบเฮ้ยขับรถ Porsche อะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาคุยเฮ้ยอย่างงี้แม็กน่าจะเออซื้อขับด้วยกันสิอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราตอนนั้นเราก็อยากอยากได้ด้วยใช่ครับเฮ้ยมันก็พอมีเงินเงินเก็บอยู่บ้างก็เลยซุปเปอร์คาร์คันแรกก็เลยเป็นรถ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง
พี่อยากจะดูอะไรหลายๆอย่างที่น้องแม็กซ์สะสมด้วย
ใช่ครับ
นะคะแต่ว่าก่อนที่จะไปเนี่ยพี่ขอมอบของให้ก่อนฝักบัว Live Healthy นะคะนี่เป็น
ครับ
Pink Gold
ครับ
มีอโรมาด้วย
ครับ
สดชื่นนี่นะ
ได้ครับเดี๋ยวไปใช้ในห้องน้ำใหม่เลยครับ
อย่าลืมนะถ้าพี่เนี่ยไปครั้งหน้ามาเปิดมาไม่มี
ครับ <chuckles> เดี๋ยวไปใส่เลยครับเนี่ย <chuckles> ได้ครับได้ครับ
โกรธเลยนะน้องแม็กอ่าเครื่องสำอางดรซิงจากไต้หวันผู้หญิงไต้หวันผิวสวยแล้วเมื่อกี้ดูแฟนแล้วผิวสวยมากเดี๋ยวไปให้สวยซ้ำสวยซ้อนอยู่นะคะฝากดรซิงไปให้ใช้ด้วยนะคะ
ครับ ครับ โอ้โฮ ได้ครับได้ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สตรอเบอรี่
ครับ
ใส่น้ำแล้วชงดื่ม
ได้ครับ
ผิวจะได้สวยปิ้งปังเป่งปังนะคะฝากไปให้แฟนแต่น้องแม็กก็ดื่มด้วยได้
ได้ครับได้ครับ
ค่ะ คันนี้คือคันแรก
ใช่ครับคันแรกเลย
คันแรกก็ซื้อสีสดแซ่บอย่างนี้เลย
เกิดวันศุกร์ครับสีฟ้าเลยชอบเป็นสีสีฟ้า
คือทุกอย่างมันต้องมีที่มาที่ไปแล้วคันต่อไปเป็นยังไงคะ
เราชำรัก ใช่ครับ คันต่อไปก็จะเป็น Lamborghini นะครับ
ใช่ไหมคะอันนี้ซื้อนานยัง
นะครับ ซื้อมาปีที่แล้วครับ
ล่าสุดมีซื้อให้คุณแม่
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะเป็นรถอะไรนะคะ
ใช่ครับ Audi คิว แปด
Audi คิว แปดน่ารักนะคะก็ยังคิดถึงคุณแม่ตลอดเวลาย้ายมาถึงเรื่องครอบครัว
ใช่ครับ <chuckles> ครับ ครับ
นะคะน้องเตยใช่ไหมคะพี่ก็เจอเมื่อประมาณเทปนะคะอย่าลืมดูไปกดดูนะคะรีไลฟ์ดูที่เมื่อสามปีที่แล้ว
ครับ <chuckles>
ค่ะ
ครับ
ก็สวยสะพรั่งเหมือนเดิมยังยังติดแฟนเหมือนเดิมไหมคะ
ครับ ก็ติดครับก็เหมือนเป็นเลขาอะครับคือผมจะคือชอบเราชอบดีไซน์เราชอบออกแบบก็จริงแต่แบบเรื่องรายละเอียดเรื่องการลูกค้าเรื่องบัญชีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะเป็นคนจัดการหมดเลย
วันนั้นที่เราเจอกันที่เอมบ s ซี
ครับ
ค่ะ
ว่าไปแล้วไปแล้วพี่
ครับ
ภรรยากำลังจะคลอดแป๊บเดียวที่โตประมาณขวบกว่าแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
สิน่ารักนี่หลับปุ๋ยเลยเนี่ยหลับเลยนะคะเลี้ยงง่ายไหมอ่ะ
ครับ
ง่ายมากค่ะ ก็คือเขาก็จะเล่นอะไรจุกจิกจุกจิกของเขาแล้วก็ไม่ค่อยผาดโผนเท่าไหร่
ครับ ไม่ดื้อ
แล้วก็เขาจะไม่ค่อยงอแงจะเวลาจะง่วงก็ได้งอแงนิดนึงแล้วก็แค่นี้ค่ะแล้วก็หลับไปเลย
ครับ
นี่เป็นรูปปั้นเป็นงานปั้นมากมายนี่อันนี้มาจากประเทศอะไร
เป็นงานปั้นใช่ ญี่ปุ่นครับ มีญี่ปุ่นด้วย มีจีนด้วย มีไต้หวัน อะไร งานปั้น Naruto ครับ
นารูโตะนารูโตะนี่คือนินจาป่ะ
เป็นงานปั้นใช่ ใช่ครับ เป็นการ์ตูน
อ๋อเป็นการ์ตูนที่เป็นแรงบันดาลใจขีดสามเส้น
ญี่ปุ่นใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็พวกกางเกงยีนส์ขาสั้น
ก็อันนั้น
อะไรอย่างงี้ ก็จะมาจากนี่ One Piece ตัวนี้
เห็นไหมคะสามารถจะเอาทุกอย่างเนี่ย
ครับ <chuckles>
มา adapt ชิ้นไหนชอบสุด
ฮิเอครับ
ฮิเอ
ใช่ เขาชื่อฮิเอ คือแขนเขาจะเป็นฝึกวิชาจนแบบมีมังกรดำพันอยู่ที่แขน การ์ตูนเรื่องแรกที่อ่านแล้วชอบมาก แล้วก็คาแรกเตอร์ตัวนี้คือแบบรักเลย คือแบบฝังใจตั้งแต่เด็ก ๆ เลยว่าต้องเป็นแบบมันให้ได้
โอ้โห
อะไรที่เราชอบเราจะใส่เข้าไปในตัวเราหมดเลยใช่ครับ
เหรอ มีคนแอบกระซิบพี่แหนว่าเรื่องเกี่ยวกับเกมส์อ่าเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อยสิเป็นยังไง
โอ้โฮ ก็คือเผอิญว่าสาขาบริษัทที่ไทยเนี่ย เขาเป็นลูกค้าผมพอดีด้วย เราก็เลยได้ร่วม ร่วมทำเสื้อผ้าแบบ Hohem X กับ พับจี
น้องแม็กนี่อะไรอ่ะหน้ากากอะไรจ๊ะ
นี่เป็นหมวกพวก Star Wars ครับ
อันนี้คือใส่จริงได้ไหม
ใส่ได้ครับ
นี่ก็คือของสะสมด้วยป่ะ
ใช่ครับ Kylo Ren พวก
แล้วไอ้ที่ข้างล่างน่ะที่มันมีหมีเยอะๆไอ้แบบอีกเนี่ย
Star Wars ครับ
มันคืออะไรมันมันเยอะอย่างนั้นน่ะ
ก็ชอบ เพราะว่ามันเป็นเหมือนศิลปะชิ้นหนึ่ง มันเป็นของเล่นก็ได้ เป็นแต่งบ้านก็ได้
จะมีช่องหนึ่งเห็นบอกว่ามันเป็นอะไรกระจกเหรอ
ใช่ครับ
เช่น
คอนเซปต์ก็คือตื่นมาเราก็เดินทางเชื่อมเข้ามาหลังนี้เลย มาคุยงานมาทำอะไรอย่างงี้ ใช่ครับ
แล้วก็มองเห็นรถที่ตัวเองชอบ
ใช่ครับระหว่าง
ว่ายังอยู่ดีไหมไม่หายไปไหน
ใช่ครับ มันก็จะเป็นกระจกมองลงไปเห็นรถ
นะคะ เห็นไหมคะพี่ว่าต้องมีห้องเล่นเกมซะแน่เลยถือว่าถึงเล่นเกมตลอดเวลา
ใช่ครับ ใช่ครับ คือจะมีอันนี้เป็นห้องดูหนังกับห้องเล่นเกม PlayStation
มีอยู่สิ่งหนึ่งนะคือสุพรีมทำไมของน้องแม็กได้ทุกอย่างเลยอะหมอนอิงเอ่ย
ครับ <chuckles> ก็เราก็ชอบเราก็เก็บไว้
มอเตอร์ไซค์หมวกกันน็อกทำไมถึงได้ทุกอย่างอะสั่งยังไงอย่างเงี้ย
ครับ ก็สั่งกับลูกค้าอีกอะนะครับ เขาเป็นคนนำเข้าด้วยมาเป็นอะไรเงี้ย
เห็นไหม
ส่วนมากจะเป็นแบบเรา เราอยากได้อะไรส่วนมากจะซื้อจากลูกค้าหมดเลย คือเรา
ลูกค้าก็เวลคัมหมดเลย
ใช่ เขา เขาอุดหนุนเรา เราก็ต้องอุดหนุนเขากลับด้วย
ดีพี่ได้รู้อย่างหนึ่งว่าพี่อยากได้อะไรพี่ต้องมาหาน้องแม็กก็ต้องได้แน่นอนเลยอันนี้คือห้องทำงานด้วยเหรอ
<chuckles> <chuckles> ใช่ครับน้องน้องชายผมเลย
งั้นมา
เนี่ยครับ ที่บอก ที่บอกเมื่อกี้
ปิงจะบอกทำอะไรอันนี้คอนเทนต์อะไรบอกสิ
อ๋อตอนนี้กำลังให้ โอ เอ็ม ทำร่วมกับ พับจี ครับ
ตอนนี้นะเส้นที่เรียงเอาไว้อะไม่รู้จะเรียงตรงไหนละจะคาดหน้าผากอยู่แล้วเนี่ยคนคนที่มีอะเขาบอกว่าเขามีทุกทุกทุกแถบแล้วอะ
<chuckles> นี่ครับเนี่ยพวกกราฟิกอันเนี้ยลายลายไพ่น้องเขาก็เป็นคนทำหมดเลย
มาตรงนี้มาตรงนี้ คือแค่สามเส้นน่ะสามเส้นน่ะแต่ขายเขาได้ตลอดตลอดปีตลอดชาติ
ปิงน้องเขาอยู่ตั้งแต่ตอนที่ทำแล้วขายไม่ได้ก็มี ตั้งแต่ตอนทำขายไม่ได้นะช่วง
ปิงเราเคยเจอกันตอนที่อยู่ร้านป่ะ
อ่าใช่ครับ
เขาเป็นคนออกแบบเสื้อ
ใช่ ทุกลายเลยที่ให้จีน
สัมภาษณ์
ให้จีน ใช่
ก็คือร้านโฮเอ็มเนี่ยก็คือจะไม่เหมือนร้านอื่นตรงที่เออทุกคนเป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันเพราะฉะนั้นมันก็จะได้ความอุ่นใจก็จะได้ทำงานอย่างเต็มที่
ขอให้น้องเจริญรุ่งเรืองนี้ตลอดไปนะคะแล้วขอให้กางเกงยีนนี่นะคะสามเส้นก็ยังอยู่คงกระพัน
ครับครับ ครับ อืม ครับครับ
นะคะ จะแก่จะเฒ่าจะชราหรือจะเด็กยังไงก็จะต้องมีสามเส้นนี้ตลอดไป
อืม ครับ ครับ
รองเท้าอันนี้เดี๋ยวช่วยใส่สามเส้นพี่ด้วยได้ไหม
ได้ครับ
ช่วยต่อพี่ได้ไหมพี่จะได้มีรองเท้าสามเส้นเดี๋ยวพี่ถอดถอดไปเลยนะ
ได้ครับ
ขอขอบคุณน้องแม็กซ์นะคะแล้วก็น้องปิงนะคะที่ทำให้วันนี้ก็เติมเต็มความสุขให้พี่ด้วยนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะ
<chuckles> ครับ ได้ครับ ได้ครับ ครับ ได้ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
จากความชอบในของเล่นกลายมาเป็นของจริงที่หลายคนต้องมี รวยซ้ำรวยซ้อนอย่างไม่ต้องสงสัย ให้ภาพเล่าเรื่องเองเลยละกันจ้า
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
กรุบกริบกันนะจ๊ะ <chuckles>
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ